สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูมาชม ไอ้หนุ่มซามูไรลูกครึ่งญี่ปุ่นอินโดนีเซีย เจอกับไอ้หนุ่มสวีเดนครับ ลูกครึ่งเกาหลีใต้สวีเดนเกาหลีใต้ Volvo อี ซี สองร้อย ดี Sumitomo Macan sh สองหนึ่งศูนย์ f หก แล้วก็มีโกเบโกอยู่นู่นครับสามคันแล้วก็ซานี่ เอส วาย สองหนึ่งห้า ซี Super เอ ซี อี นู่นครับเห็นแต่งวงอยู่ รวมแล้วเจ็ดคันกันอยู่ตรงนี้ แต่อาจจะส่องไม่ได้ทุกคันนะพี่น้อง ดูเอาคันแรกนี่มาแคน เอฟ หก จัดจ้านในย่านนี้ครับ พูดถึงสี่ค่ายนะสี่ค่ายนะจะเล่าให้ฟัง อาจจะมี Sumitomo แล้วก็ Volvo อี ซี สองร้อย ดี ตัวท็อปนะครับแล้วก็ เอฟ หก ตัวท็อป แล้วก็มี เอส เอ็ม นะครับ ตัวตัวท็อปเหมือนกันสำหรับโกเบโกแล้วมีซานี่ครับซานี่ เอส วาย สองหนึ่งห้า ซี แรงม้านี่พอๆกันนะครับพอๆกันเลยไม่ไม่แตกต่างเป็นสี่สูบเทอร์โบ common rail intercooler ระบายความร้อนด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นครับทั้งสี่ค่ายเลย เอส เอ็ม หรือว่าโกเบโก คูณสิบ วาย เอ็น สิบห้านะครับนะ หนึ่งร้อยห้าสิบห้าแรงม้าซานี่ ซี เอ็ม ห้าสิบ มิซูมิชินะครับสี่สูบ common rail ก็หนึ่งร้อยห้าสิบแปด อ่ามาแคนหรือว่า เอฟ หก sumitomo ก็ หนึ่งร้อยห้าสิบแปดก็ อ่าเรียกได้เลยหนึ่งร้อยห้าสิบแปดนะปัดได้เลย ส่วน Volvo นั้นหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดนะครับพลังม้าเยอะกว่าเพื่อนนะครับ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดพลังม้าสี่สูบเหมือนกัน ส่วนช่วงล่างไรพอกันนะครับพอกันแต่ว่าซานี่ เอ ซี อี นั้นจะ โรลเลอร์นั้นแปดตัวครับจะยาว แล้วก็กว้างกว่านะครับ นอกนั้นก็ไบเทค แปดสิบเซนโรลเลอร์เจ็ดตัว carrier สองตัวนะครับ เครื่องยนต์นั้น sumitomo ใช้อีซู volvo ใช้ volvo ครับโกเบโกใช้ฮีโน่ อ่า ซานี่ เอ ซี อี ใช้ Mitsubishi ซี เอ็ม ห้าสิบ นะครับ เจ โอ ห้า อี ที จี กับ เอส เอ็ม แล้วก็ ซี เอช เค หนึ่ง ครับ ใช้กับ sumitomo เอฟ หก ส่วน ดี ห้า อี Volvo ครับ ใช้ ดี ห้า อี อ่า อ่าสี่สูบนะครับ เป็นเครื่อง Volvo รหัส ดี ห้า อี อ่า sumitomo ใช้ Isuzu ซี เอช เค หนึ่ง เอ็กซ์ นะครับเป็นสี่สูบ common rail เหมือนกัน อ่าส่วน เอส เอ็ม ใช้ Hino เจ โอ ห้า อี ที จี นะครับ ซานี่ใช้ ซี เอ็ม ห้าสิบ Mitsubishi นะครับสี่สูบ common rail ทั้งหมดเลย ช่วงล่างก็พอกัน นะครับเมื่อกี้ก็ ศูนย์จุดเก้า ศูนย์จุดแปดศูนย์ ศูนย์จุดเก้าสาม นะครับ ก็ไม่ แตกต่างกันเท่าไหร่นะ ส่วนค่าตัวก็แน่นอนครับลองไปสอบถามดูได้นะทุกค่าย ดูการทำงานก็โอเคครับนะ แล้วแต่ใครจะชื่นชอบ โอ้ซานี่นั้นบังไว้ครับนะ บังต้นไม้พี่น้อง อยู่นู่นครับสองคันโยนให้กันอยู่ โกเบโก้ volvo ก็รุ่นดีถือว่าท็อปนะครับ ท็อปเลย อัตราวัดรอบเครื่องก็ sumitomo จะอยู่ที่ พันแปดร้อย ครับ เครื่องยนต์ก็ tier สองนะครับ ส่วนใหญ่ก็ tier สอง tier สาม stage สองนะครับ Euro สาม Euro หนึ่ง Euro สอง ก็มาตรฐานสิ่งแวดล้อมครับ ไอ เอส โอ หรือว่า ไอ เอส โอ sumitomo ก็ดูแลโดยลีดเวย์ครับ volvo ก็ดูแลโดยอิตันไทย ซานี่ที่เห็นแต่งวงก็ดูแลโดยซานี่ไทยยนต์ครับนะ โกเบเกิลก็ดูแลโดยอาริยะ ชาติเจริญทรัพย์ก็รีวิวครับนะรีวิวทุกค่ายพี่น้องได้ชมกันให้ดูกัน เต็มอิ่ม ส่วนท่านใดที่ชื่นชอบค่ายไหนก็จัดไปครับรถขุดก็ใช้ได้เหมือนกันขึ้นอยู่คนใช้คนดูแลคนรักษานะครับ ต่อให้รถดีขนาดไหนถ้าคุณไม่ดูแลก็ จบข่าวเหมือนกันพี่น้องงั้นก็แล้วแต่ท่านจะชื่นชอบนะครับ ก็สอบถามผมได้ยินดีให้คำปรึกษา แต่ธุรกิจที่จะลงทุนนะครับธุรกิจดินก็ต้องศึกษานะครับ ว่าลงทุนมหาศาลรถขุดคันหนึ่งในสามสี่ล้านพี่น้อง นั้นต้องดูดีๆถ้าสิบคันก็สี่ สี่สิบล้านไงโอ้ มันต้องบริหารจัดการดีๆมีรถขุดก็ต้องมีพนักงานขับต้องมีโรเบตมี รถน้ำมันรถสิบล้อรถแทรกเตอร์รถไถรถเกรดรถบดโอ้เยอะแยะไปหมดนะ งั้นต้องบริหารจัดการดีๆศึกษาดีๆพี่น้องทุกอาชีพมีความเสี่ยงทั้งนั้น ต้องศึกษาก่อนลงทุน นะครับต้องทำความเข้าใจก่อนการลงทุน ไม่งั้นคุณอาจจะรุ่งหรืออาจจะลุ่งนะครับอาจจะลุ่งลิ่งอาจจะรุ่งหรืออาจจะ <laughs> ลุ่งลิ่งอ่ะแล้วแต่นะ เพราะว่ามีความเสี่ยงทุกอาชีพ นะ ถ้าเราศึกษาได้เออเรามีพรรคพวกมีทีมงานมี ในหน้าที่ดีทุกอย่างก็จบครับนะถือว่าไปได้สวย บางคนก็มีทุนน้อยก็ทำอาชีพลงทุนน้อยครับนะ ปัจจุบันก็มีเยอะแยะ หลักพันหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านครับนะอาชีพ อ่ะ ผมขอตัวกันครับพี่น้องสนใจเข้าดูได้ครับ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator and Truck สนใจ sumitomo ก็ลีดเวย์ครับ จัดให้ ขออนุญาตไปดื่มน้ำก่อนครับรู้สึกว่าเหนื่อยต้องเดินทางอีกประมาณ สองกิโลเพื่อนะครับเพราะว่าค่อนข้างจะทางเดินลำบากเดี๋ยวให้พี่น้องดูครับทางเดินนี่ครับ ต้องเดินลัดน้ำลัดทุ่งไปครับเนาะรถอยู่นู่นครับเดินเป็นกิโลนี่ครับ ใส่รองเท้าบูทมาเดินลุยไปเลยครับเนี่ย โอ้ ก็ สุดๆเหมือนกันครับว่าจะได้คลิปให้พี่น้องได้ชมกัน โอ้ยเหงื่อแตกเสื้อผ้าเละตุ้มเป๊ะพี่น้องเลยวันนี้ นะครับรองเท้าบูท ทะลุ ขาก็ยังเจ็บอยู่ครับ ขายังพลิกอยู่แต่ยังเดินได้อยู่ครับ ยังเจ็บเป็นบางเวลาอ่ะ ฝากกดติดตามนะครับสวัสดีครับ